สวัสดีค่ะทุกคนจากเพจเหรียญโปรยทาน bysave นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเซฟก็จะมาสอนทำนะคะเหรียญโปรยทานข้าวต้มมัดค่ะ น่ารักน่ารักนะคะแบบนี้เนาะหรูหราหรูหราสไตล์เรานะคะเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์การทำกันเลยนะคะ อ่าอุปกรณ์ก็จะมีตามนี้เลยนะคะอันดับแรกนะคะก็จะมีริบบิ้นค่ะเลือกสีริบบิ้นที่เราจะใช้ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเงินสีทองหรือสีต่างๆนะคะม้วนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นริบบิ้นกากเพชรค่ะอันต่อไปนะคะจะเป็นผ้าม้วนค่ะสีเงินและสีทองค่ะม้วนละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทความยาวหนึ่งร้อยหลานะคะแล้วก็อันดับสุดท้ายนะคะจะเป็นเรซินค่ะดีลาวดีนะคะหนึ่งแพ็คหนึ่งร้อยชิ้นเก้าสิบเก้าบาทนะคะใครอยากได้นะคะแล้วก็สนใจเนาะเพื่อนๆก็สามารถสั่งได้ที่นะคะบ้านน้องฟ้านะคะเหรียญโปรยทาน bysave ได้เลยนะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะช่องทางการสั่งซื้อเนาะป่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้าอันดับแรกนะคะเราจะใช้ริบบิ้นนะคะสีอะไรก็ได้นะคะที่เราชอบนะคะเลือกมาหนึ่งสีเนาะตัดความยาวนะคะอยู่ที่สิบหกนิ้วนะคะจำนวนหกเส้นค่ะพับครึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ปัดตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านค่ะพับครึ่งแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะมาทำการนี่อ้าออกแบบนี้นะคะเสร็จแล้วบิดเฉียงแบบนี้ค่ะ นะคะ พลิกกลับแบบนี้ค่ะ อ้อมไปด้านหลังแบบนี้นะคะ พับทบมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็วนนะคะจับปลายนะคะเข้ามาสอดค่ะแบบนี้ค่ะปึ๊บ ทำแบบนี้นะคะทั้งหมดหกเส้นเลยนะคะเพื่อนๆอ่าแล้วก็นั่งทำกันไปเลยหกเส้น ฟึบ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  นะคะเดี๋ยวไปช้าๆให้อีกหนึ่งชิ้นนะคะอ้าออกมาเนาะพับเฉียงนะคะ พับลง นะคะอ้อมไปด้านหลังนะคะพับทบมาด้านหน้านะคะจับปลายนะคะสอด แบบนี้ค่ะทำทั้งหมดหกเส้นที่เราตัดริบบิ้นไว้ได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเมื่อเราได้ทั้งหมดหกเส้นแล้วนะเราจะนำมาประกอบกันนะคะเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนำมาวางทับค่ะ เส้นที่สามนำมาวางทับค่ะขัดสลับไปด้านหลังแบบนี้นะคะเรียงเส้นให้ชิดกันนะคะเพื่อนๆจะสวยก็ต้องขึ้นอยู่ที่ขั้นตอนแรกตอนนี้ด้วยนะคะ อ่ะ เพื่อความง่ายขึ้นนะคะใช้สกอตเทปนะคะช่วยล็อกค่ะน้องก็จะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทำทั้งหมดนะคะสองชิ้นเลยนะคะอ่ะจับมาวางชิ้นที่สามจับมาวางค่ะขัดสลับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วล็อกด้วยเทปค่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะเราจะมาเริ่มกันทีละกีบนะคะ อ่ะ เราจะเริ่มจากฝั่งขวามือนะคะ กีบด้านหลังนะคะ เส้นด้านหลังเนาะอ้อมไปด้านหลัง ขัดสลับขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เอานิ้วโป้งจับไว้นะคะ เส้นทางซ้ายมือนะคะ ทับมาด้านหน้า ขัดสลับไปด้านหลัง แล้วก็ขัดสลับขึ้นมาด้านหน้านะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ อ่ะอันนี้เราจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ทุกคนเราจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ วิธีทำต่อไปนะคะทำเหมือนเดิมนะคะ อ้อมไปด้านหลัง ขัดขึ้นมาด้านหน้า นะคะ ด้านซ้ายค่ะ ด้านหน้า อ้อมไปด้านหลัง ขัดขึ้นมาด้านหน้าปึ๊บ แบบนี้นะคะ เราจะนับเป็นสองครั้งนะคะ แบบนี้เนาะเราจะนับเป็นสองครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำแบบเดิมค่ะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่ง สอง นี่ขัดสลับได้เลยนะคะ อ้อมไปด้านหลัง ขัดสลับขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ สามครั้งแล้วเนาะ เราจะทำการใส่เหรียญเข้าไปค่ะ แล้วกดตัวน้องตรงกลางนะคะ เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ จับมุมให้ชนมุม นะคะ จับมุมทั้งสองให้ชนมุม แบบนี้นะคะ ใครจะสอดได้เลย ใครจะสอดก็สอดขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ถ้าจะทำแค่สามครั้งก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวพี่เซฟเนาะ พี่เซฟชอบทำสี่ครั้งนะคะ เพื่อความแน่นหนาของชิ้นงานด้วยนะคะอ่ะพี่เซฟจะอ้อมไปอีกหนึ่งรอบนะคะ แบบเดิมนะคะ ขัดสลับไปอีกหนึ่งรอบแบบเดิมค่ะ อ้อมไปด้านหลังขัดขึ้นมาด้านหน้าฟึบ นะคะอ่ะแล้วก็จับเขาม้วนไปด้านในแบบนี้อ่ะให้มุมนะคะ มุมจะอยู่ที่ระหว่างเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ยังไม่ต้องดึงอะไรนะทุกคนอ่ะเส้นที่หนึ่งเนาะ มาถึงขั้นตอนการสอดเก็บนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ สอดลงตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ปึ๊บ เส้นที่สองนะคะ สอดออกช่องนี้เลยค่ะ ปึ๊บ เส้นที่สามนะคะ จับสอดลงตรงตัวเลยนะคะ แบบนี้นะปึ๊บ เส้นที่สี่นะคะ จับสอดได้เลยค่ะ ลงมาตรงตัวเลยนะคะปึ๊บ แบบนี้ค่ะ อ่า เส้นที่ห้าทีนี้เราจะพลิกสองเส้นนี้นะคะ ขึ้นไว้ขึ้นด้านบนเนาะ เส้นนี้นะคะ จับให้น้องมาตรงๆแบบนี้เนาะ อยู่ตรงตัวนะคะ สอดเข้าไปได้เลยนะคะ สอดเข้าไปได้เลยปึ๊บ นะคะ อ่า เส้นต่อไปนะคะ เราจะพลิกวนมาตรงนี้นะ แล้วก็สอดน้องเข้าไปแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วนะ ให้พลิก ฝั่งสองเส้นนี้กับสองเส้นนี้มา เอามือจับไว้นะคะ แล้วทำการดึงค่ะทุกคน ดึงให้กระชับเลยค่ะ ลายนี้ยิ่งแน่นยิ่งสวยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แน่นจนริบบิ้นย่นเนาะ เอาแบบแน่นกำลังตึงนะคะ กำลังตึงนี่ลายนี้ต้องแน่น พอเราดึงแน่นปุ๊บน้องจะแน่นเลยค่ะ ชิ้นงานจะแข็งแรงเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราทำการสอดเก็บริบบิ้นอีกอย่างละหนึ่งค่ะนะคะ อีกอย่างละหนึ่งรอบนะคะ เส้นละหนึ่งรอบ นะคะทำการสอดเก็บริบบิ้นทุกเส้นได้เลยนะคะเส้นละหนึ่งรอบพอค่ะ นะคะไม่ต้องเยอะนะถ้าเยอะเดี๋ยวก็เยอะไปก็ไม่สวยอีกนะคะเส้นละหนึ่งรอบพอนะคะ อ่าเส้นสุดท้ายตัวนี้เนาะตัดน้องให้สั้นหน่อยน้องจะสอดง่ายขึ้นนะคะ ปึ๊บแบบนี้ค่ะ นะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะทำการตัดริบบิ้นนะคะเศษที่เกินออกได้เลยนะคะ เราจะทำวิธีการนี้นะคะทั้งสองทั้งสองกลีบนะคะ ทั้งสองกลีบนะคะเดี๋ยวถ้าใครดูยังไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวมาพับกลีบที่สองกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ นะกลีบที่สองนะคะเราทำได้แล้วเราเอาวางไว้หนึ่งกลีบก่อนนะมาทำกลีบที่สองนะพี่เซฟจะไปไวนิดนึงอ้อมไปด้านหลังมาข้างหน้านะคะขัดสลับนะคะขัดสลับหน้าหลัง นะคะขัดสลับหน้าหลังแบบนี้เลยเนาะถ้าใครดูไม่ทันสามารถก็ดูตอนช้าๆของชิ้นที่หนึ่งได้นะคะอ่ะอันนี้ เพื่อความยาวคลิปที่ไม่ยาวจนเกินไปนะคะเราจะได้แบบว่าอัปโหลดง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ bysave ด้วยนะคะอ่าใส่เหรียญเนาะสามครั้งแล้วใส่เหรียญนะคะ ต่อนะคะต่อครั้งที่สี่ค่ะปึ๊บ นะคะขั้นตอนการพับกลีบนะใครไม่ทันสามารถกอดูนะคะตอนแรกได้เลยเนาะกลีบแรกได้เลยนะคะเพราะกลีบแรกพี่เซฟจะไปแบบ ช้าๆนะคะ ส่วนใครอยากได้ริบบิ้นและอุปกรณ์นะคะเดี๋ยวแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ปึ๊บ อ่ะ สอดได้เลยนะทุกคน นี้ได้เลย นะคะอย่าลืมนะคะเทคนิคในการทำลายนี้นะน้องต้องแน่นนิดนึงนะคะยิ่งแน่นยิ่งสวยนะทุกคนนะดึงน้องให้กระชับทุกเส้นเท่าๆกันนะคะค่อยๆดึงนะคะค่อยๆดึงแล้วทำการสอดเก็บนะคะอีกหนึ่งครั้งนะคะทุกเส้นเลยนะคะ ไม่ไม่ต้องสอดไปสองนะคะพี่ๆเดี๋ยวถ้าหนาเกินไปก็จะไม่สวยอีกนะคะ และเส้นสุดท้ายแนะนำให้ตัดน้องนะคะให้ตัดน้องน้องจะสอดง่ายขึ้นนะคะ ด้วยความว่าเราต้องโค้งริบบิ้นเยอะค่ะสำหรับเส้นสุดท้ายนี้ ถ้าเกิดว่าเราเหลือริบบิ้นยาวไปน้องจะย่น นะคะ ตัดได้เลยนะคะตัดริบบิ้นส่วนเกินออกได้เลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราจะได้กลีบข้าวต้มมัดนะคะมาสองกลีบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งกันนะคะ อ่าเราจะใช้ดิ้นนะคะในการตกแต่งน้องข้าวต้มมัดกันค่ะจะมีสองสีให้เลือกนะคะเป็นสีเงินและสีทองนะคะ เป็นสีเงินและสีทองมาเดี๋ยวเราจะติดสีทองกันนะทุกคน อันดับแรกเราแต้มกาวไปก่อนเลยนะคะ แล้วจับประกบนะคะ ดูมุม มุมกับมุมให้ตรงกันนะคะ จับน้องติดกันแบบนี้ได้เลยนะคะ น้องก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราใช้ดิ้นนะคะ แปะจุดมาร์กนะคะ คือจุดตรงนี้ค่ะ นะคะ เราจะแต้มกาวเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราจะบีบเขาเข้าหากันนิดนึงค่ะนะคะ บีบเขาไว้เข้าหากันนิดนึงนะคะ ทุกคน แต้มกาวค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเยอะอ่ะ เดี๋ยวตอนรัดน้องจะแน่นเองนะจ๊ะ น้องจะแน่นเองปุ๊บนะคะ แต้มกาวได้เลยปุ๊บแบบนี้ค่ะปึ๊บอ่า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทำอีกหนึ่งครั้งค่ะ ด้านบนนะคะ ทำอีกหนึ่งครั้งด้านบนแบบนี้ บีบน้องนะคะ บีบประกบน้องเข้าหากันนะคะ นี่คือเหตุที่พี่เซฟชอบทำสี่ชั้นนะคะ เพราะถ้าทำสามชั้นน้องจะชอบบุ๋มนะคะ น้องจะแบบว่าความความแข็งแรงไม่พอนะคะ ตอนเรารัดเขาก็อาจจะแบบว่ายุบยุบตัวอะไรเงี้ย แต่ถ้าทำสี่ชั้นนะคะ น้องจะชิ้นงานแข็งแรงเลยค่ะทุกคนนะคะ สามารถทำเป็นของชำร่วยได้นะคะ สามารถทำเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะ ใครอยากได้ก็สามารถสั่งทำได้นะคะ สำเร็จรูปนะคะ จะอยู่ที่ชิ้นละสิบบาทนะคะ พร้อมเหรียญนะคะ จะมีเหรียญใส่ให้สองบาทนะคะ แต่ต้องออเดอร์ล่วงหน้านิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่เซฟจะมีคิวค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะทุกคน ส่วนริบบิ้นและอุปกรณ์นะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามรอบนะคะ จะไม่ได้มีตลอดเนาะ ก็ต้องเช็คเข้ามานะคะว่าณขณะนั้นมีดอกไม้รูปอะไร มีริบบิ้นสีอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ แต้มกาวเลย ตัวโบนี่ตัดความยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะคะทุกคน ปึ๊บ ออกมาน้องก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะ ทำการแต้มกาวได้เลยนะจ๊ะ ติดโบจ้า แบบนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็แต้มกาวนะคะ แล้วก็ทำการติดดอกได้เลยนะคะ ตัวนี้เรียกว่าเรซินลีลาวดีนะคะ อืม แบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องข้าวต้มมัดนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ และอยากดูคลิปต่อไปนะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ bysave ด้วยนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวรับชมว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะคะ รอติดตามชมได้เลยจ้า